อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม สวาก โตภะคะวะตา ธัมโม ธัมมังนามัสสา มิ ธัมมังนามัสสา มิ สุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ สุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ สังฆังนามา มิ สังฆังนามา มิ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุท ธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุท ธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุท ธัสสะ อิติปิโส ภะคะวะ อะระหังสัมมา สัมพุท โธ วิชชาจารณสัมปันโน สุขโต โลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุท โธ ภะคะวะ ติ องค์ใด พระสัมพุทธ สุวิสุทธสันดาน ตัดมูลกะเลดมัน บ่มีมนมีมองมัว หนึ่งในพระทัยท่าน ก็เบิกบานคือดอกบัว ราคีบ่พันพัว สุวคนทกำจร องค์ใด ประกอบด้วย พระกรุณา ดังสาคร โปรดหมู่ประชากร มาละอกขกันดาร ชี้ทางบรรเทาทุกข์ และชี้สุขเกษมสัน ชี้ทางพระนฤพาน อันพ้นโศกวิโยคภัย พร้อมเบญจพิธจักร สุจรัตวิมลใส เห็นเหตุที่ไกลไกล ก็เจนจบประจักษ์จริง กำจัดน้ำใจหยาบ สันดานบาปแห่งชายหญิง สัตว์โลกได้พึ่งพิง มาละบาปบำเพ็ญบุญ ข้าขอประนดน้อม ศิระเกล้าบังคมคุณ สัมพุทธการุณ ยาภาพนั้นนิรันดร สวากขาโต ภะคะวะตา ธัมโมสันทิฏฐิโก อากาลิโก เอหิปัสสิโก โอปะไนโก ปัจจัตตังเวทิตัพ โพ วินยูหิติ ธรรมะคือคุณากร ส่วนชอบสาธร ดุจดวงประทีปชัช วาล แห่งองค์พระศาสดาจารย์ ส่องสัสสันดาน สว่างกระจ่างใจมน ทำได้นับโดยมรรคผล เป็นแปดพึงยน และก้าวกับทั้งนฤพาน ทรงญาโลกอุดรพิสดาร อันลึกโอฬาร พิสุทธิพิเศษสุขใส อีกทำต้นทางคันไหล นามขนานคันไข ปฏิบัติปริยัติเป็นสอง คือทางดำเนินรู้จักคลอง ให้หลวงลูกปอง ยังโลกอุดรโดยตรง ข้าขอโอนอ่อนอุตมง นบธรรมจำนง ด้วยจิตและกายวาจา สุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ ยายปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ ยะทิทังจัตตาริปุริสยุคานิอัตถปุริสปุคลาเอสะภะคะวะโต สาวกสังโฆ อาหุนายโย ปาหุนายโย ทักขินายโย อัญชลีกรณีโย อนุตตรังปุญญ เขตังโลกัสส ติ ส งฆ์ใดสาวกศาสดา รับปฏิบัติมา แต่องค์สมเด็จพระควัน เห็นแจ้งจตุสัจเศษบรรลุทางที่อัน ระงับและดับทุกภัย โดยเสด็จพระผู้ตรัสไตร ปัญญาผ่องใส สะอาดและปราดมัวมอง เหินห่างทางข้าศึกปอง บ่มีลำพอง ด้วยกายและวาจาใจ เป็นเนื้อนาบุญอันไพศาลแด่โลกาย และเกิดพิบูลพูนพ้น สมยาเอารถทศพล มีคุณอานนท์ อเนกจะนับเหลือตรา ข้าขอนบหมู่ภัสราพกทรงคุณานุคุณประดุจรำพัน ด้วยเดชบุญข้าอภิวัน พระไตรรัตน์อัน อุดมดิเรกนิรัสไสย จงช่วยขจัดโพยภัย อันตรายใดๆ จงดับและกลับเสื่อมสูญ พาหุง สหัสสมาภินิมมิตสาวุธันตังครีเมขลังอุทิตโครสเสนามา รังทานาทิธรรมวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยสิทธินิจจัง ปางเมื่อพระองค์ปรมพุทธ ทวิสุทธศาสดา ตรัสรู้อนุตตรสมาธินโพธิบัลลังก์ ขุนมารสหัส สภาหุภา หุวิชาวิชิตคลัง ขีคีริเมขลประทัง ข้าชายเหียมกำหัน แสงเสกสาราวุธประดิษฐ์ กาลคิดจะร้อนราน รุมพลพหล พายุหปาน พระสมุทรทนงมา หวังเพื่อผจญวรมุนินทสุชินราชา พระปรับพหล พายุหมา รมาเลืองมาลายศูนย์ ด้วยเดชะองค์พระทศพล สุวิมลไพบูลย์ ทานาธิธรรม วิธิกุล ชนะนมมโนตาม ด้วยเดชะสัจจวจนะ และนามา มิองค์สาม ขอจงนิกรพลสยาม ชัยสิทธิทุกวัน ถึงแม้จะมีอริวิเศษ พลเดชชาเทียมมาน ขอไทยผจญพิชิตพลัน อริแมนมุนินทร